สาวสาวโดนกูตุ๋ยแกก็สมกกันตุ๋ยน้ำหมดน้ำหมักนี่ปุ๋ยกูไม่อยากคุยพวกน้ำลายนี่ปุ๋ยเห็นมึงบอกว่าเฟี้ยวเฟี้ยวพ่อดิถุยแต่ตอนนี้กูผ่านจนหลุย
เข้าเร็ว
อ๋อ
อ๋อ พ่นยาสักไปโชว์สักทีอ่ะพ่น
เอากูรวยว่ะเดี๋ยวกูยิงกระสุน
เป็นอันนี้ก็ได้ไม่แนวแต่ โอมดูเลยนี่หน้ากากกันแกนไม่ต้องดูดูเลยนี่
ไม่ต้องอวดกูก็มี
นี่คุณเป็นซิมที่ต้องมาถูกสอบสวนใน FBI
ไม่ต้องมาเกทับกูเพราะในเรื่องนี้ กูมี
เว้ยปืนกูแพงกว่าประกันชีวิตพ่อมึงอีกเนี่ย ว้าว
โอ้ย
ว้า ว
อะไรของเล่นมุกเชียอะไรมึงเนี่ย
เนี่ย เงินกูเนี่ยเงินเนี่ยเงินกูเนี่ยล้านหนึ่งเนี่ยทับพ่อมึงตายได้นะ
อ๋อเพื่อนธนาคารมึงก็ใช้มา
ไอ้สัตว์เสียโป้ใส่กำมะลอยเหี้ย
กลัวอะไรนะมึงไม่ต้อง
ล้านบาท
เงินกูเนี่ยทับพ่อมึงตายได้
มีหน้ากากกันแก๊สใช่ปะแต่มึงดูในมือกูดีๆสิว่ามันใช่ระเบิดแก๊สหรือเปล่าอะ
ไหนวะไหนวะ
ไม่ต้องใช้โอเคเป็นของไร้ประโยชน์แล้ว
เยอะเอ้ยปลาใส่มาไหนเนี่ยไอ้ปลาไอ้ชื่อเหลืองๆเนี่ยนะไอ้เหลืองๆปลาใส่มาเลย
ใกล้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 
ชิปหายหมดแล้ว
เฮ้ยมันทำ เฮ้ย
โอ้ย
โอ้ย
โดนมั่ง
ไอ้โอม
โดนมั่งเนี่ย
อุ้ย
เดียว
ใครโดนมั่ง ใครโดนมั่งเนี่ยกูไม่โดนวะ
กูโดนคนเดียวเลย โอ้ยโอม
โอ้ย
เนบูไลเซอร์
กูกระโดดหมอบไปเลยเมื่อกี้
เราแมกกาซีนปืน
เอานี่ไปเลย
มึงอยู่ใส
ไอ้กัน
โอ้
มึงพกมึงเล่น
ไอ้มึงออกไปเล่นคนเดียวเลยโอม ออกไปเลย
ช่างเป็นเ
อมไอ้เสียง
ชวนเข้ามา
รื่องที่น่าตลก
ดัง
ไอ้
เอ็กซ์เค
มาก
บอมก็ชวนมา
ลิเบอร์ไอ้เหี้ย
ในจังหวัดจันทบุรี
เลิกกวนตีนคนอื่นดีจะได้ไม่โดนระเบิดอะ
จะไปนั่นถึงประมาณจังหวัดจันทบุรี
โอ้
มึงเลิกกวนส้นตีนคนอื่นแล้วก็เลิกล้อเลียนคนอื่นแล้วก่อนที่กูจะเริ่มหมดความ
ไอ้บอมไม่ต้องชวนไอ้โอมมาแล้ว
โอ้ยมันเพื่อนซีกู
อดทนจริง
มึง
นะกู
ๆเดี๋ยวจะเปลี่ยน
อย่าเดินตัดหน้า
ต้องชวนดิวะ
จากภาษาสยามเป็นภาษาตรงช่างอะไรอย่างเงี้ย
กูเลยว่าปืนกูพับไอ้ เหี้ยปื
แล้วประเด็นคือมันจะปาระเบิดใส่ทำโค้งอะไรล่ะ
นข้าพเจ้าพับเพราะท่านเนี่ย ท่านทำให้ปืนข้าพเจ้า
ไหนใครจะเป็นรายต่อไปดิ
เดี๋ยวทำเรื่องอวินิบาตกรรมนั่นจริงดิไอ้เหี้ย
ท่าน
เออ
ไหนใครจะเป็นรายต่อไปดิเอาดิ
เอาแล
ตัว
ซ้ายข้วาซ้ายขวาน่ะ
วสนุกแล้วก็มีระเบิดมือด้วย ควัน
ไอ้ตัว
ไอ้เหี้ยมึงฆ่าไอ้โอมกลับ
เว้ย
มา
เลย มึงต้องฆ่าไอ้โอมเพราะว่ามันฆ่ากูหลายรอบแล้ว
เฮ้ยมันก็แค่ระเบิดควันเนี่ยกลัวอะไรกันเล่า
กูมีแต่ควันเนี่ยมึงให้กูเอา
คราวหน้าก็เลยกวนส้นตีนคนอื่นเอาดิ
กู ให้ กูมีแต่ควันใจกูเอาควันยัดน้ำจนตายไงเหี้ย
โอ้ดูดิ
กูไม่มีระเบิดมีแต่ยาพ่นโง่ๆเนี่ยที่ไม่ได้ทำอะไรได้เลย
เว้ย
เฮ้ยหยุดทำเรื่องอวินิบาตกรรมละโอ้ย
ไงมึง เฮ้ยกูจะโดนมันนอตูดไอ้อ่ะ
โอม
เดี๋ยวพ่นยา
เ
ไม่
เดี๋ยวไม่ได้
รู้มันเป็นความผิดของเพื่อนมึงอ่ะ มันเป็นความผิดของเพื่อน
เอาง่ายเพื่อนมึงเปลี่ยน
กูพ่นยา
มึงอ่ะเพื่อน
เพื่อนเถอะ
แป๊บนึง
มึงมันกวนส้นตีนกูก่อนอ่ะกู
ไอ้เหี้ย
เหี้ยจะมาแล้ววะ
ก็ไม่สนนะ
มึงเปลี่ยนเพื่อนเถอะ
โอ้
เปลี่ยนเพื่อนเถอะ
มึงจะโทษมึงก็โทษเพื่อนมึงนะกวนส้นตีนกูก่อนนะ
มึงเปลี่ยนเพื่อนเถอะ
ติดโควิดไอ้เหี้ย
ขอร้อง
กูนะไอ้ชาติ
ไอ้เหี้ย แทนที่จะ
โอ้ติดโควิดเออ
คนเขาจะเล่นดีๆกัน
ไหนวะเหี้ยแม่งตัวมันอยู่ไหนวะ
เดี๋ยว
แต่กูขอ show off
มาบนมาบน
ว่าน่าจะไม่ได้เล่นเลยอะ
ปืน M10 กูได้
ขอโทษนะแต่ตอนนี้กูขอนิดหน่อย
เฮ้ยกูขอ show off มากไงมา
เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้ามีให้
เฮ้ยวิ่งออก ไหนไหนโผล่หน้ามาได้เพื่อน
อะไรเนี่ย
ทำมากสุด5 โมง
เลิกเร็วก็จริงแต่กูกลับ
ไอ้
แต่ของ
ได้จริงแค่
กูว่า
กูเห็น
บ่ายสาม
โอมมัน
เขาบอก
กูเรียน
น่าจะเป็น
ปีสองปีจะ
เทคนิคอะ
คนที่ใส่ใจร้อนแหละกูว่าไม่รู้เป็นไรเหมือนกัน
มีต อนค่ำแต่ ถึง 2 ทุ่มอ่ะ
ว่าไหมไอโอมมันเป็นคนที่ใส่ใจร้อนเห็นป่ะ
เขาบอกอ่ะ ปีสองปีสามเนี่ย
อ๋อเรียนเทคนิคเหมือนกันเหรอใช่เหรอเรียนเทคนิคเหมือนกันเหรอเนี่ย
ไอคิว ถามก่อนนิสัยของมันแท้ๆคือไงวะ
ใช่ มันเรียนเทคนิคแต่ว่าคน
เทคนิคอุทัย
มันเรียนอุทัย
เทคนิคอุทัย
อ๋อ
มันนิสัย
แม่งกูเข้าไปวันแรกเจอของดีเลย
ส่วนเทคนิคคอมกูเขาบอกว่าเรียนยัน 4 ทุ่มอะ
นิสัยมันใจร้อนหรือเปล่าวะไอคิดว่าถาม
อืม
เอาให้ขอบเอากะ
ก่อนนิสัยของมันเป็นไง
กูโคตร epic เลยเหี้ยแม่งมีคนปีนรั้วหนีไอ้สัส
ให้ขอบตาดำเลยทีเดียว
ปีนรั้วกันไหนที่หาครับโหดสัตว์นี่ไอ้เหี้ย
อ่า
รั้วหาย
ไปยิงเกาะกูเหรอ
แล้ว
ปีนกันยังพอว่าเจอหน้ากันปุ๊บแม่งด่ากันเลย
เนี่ย
เอ้ยแม่ง
เฮ้ยพวกเอามาดิเอามาดิเอามาดิ
ไอ้บอทเวนยิงวิ่งยิงก็วิ่ง
โอ้ my god
มาไหนละ
มัน
ยิงสุ่มเข้าพุ่มไม้โดนกระสุน
กู ขอระบาย
ตาย
มันตาย
อารมณ์ด้วยด่านปิดกั้นหน่อยแล้วกัน
ไอ้ จอร์ดแม่งกูเมนปิดกั้นอ่ะ
ดอก
กูขอผ่านไอ้สัตว์ ใจเย็น
คนที่ฆ่ากูขอให้พ่อมันตายเว้ยขอให้พ่อมันตายเลย
มันยิงกูมันยิงกูมันยิง โอ้ยอ้าวเหี่ยวมีเหี่ยวมี
อ้าว
โอ้
คนที่ฆ่ากู
ต่อยเพื่อนกูเหรอ ไอ้เหี้ยไม่ทัน
อ้าว ไม่เจ้าพัดเพื่อนไปอ่ะ
God fucking damn it
เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนปืนช่วงสงกรานต์มีด้วยเหรอวะ
มันอยู่ไหนอ่ะ
งั้นผมกระเซอะกระเซิงของกูอ่ะนี่สุดกว่าครับแม่งมีคนที่มาจากโรงเรียนอีสปอร์ตด้วยแล้วแม่งเล่นเกมตั้งแต่วันแรกอ่ะ
ช่วงสงกรานต์กูไม่ทันวะ แจกฟรีไหมก็ไม่รู้ แจกฟรีนี่โคตรเสียดายเลย
แม่งคาบแรกก็เข้าสายแล้วอะแม่ง
เว้ยกูโดนยิง
ไอ้เหี้ยนี่ไอ้สัตว์
อุ้ย อุ้ยเกือบตายอ่ะ
อุ้ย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 กระสุนหมดไอ้เหี้ย
รู้ปะคาบแรกเรียนกัน8:10อะ
เออ
ไอ้เคียนั่นแม่งเข้ามาแม่ง9 โมงอะมึงคิดดูแล้วกัน
เรียบร้อยแล้วพี่
โอ้ยเอาไม่ตายเฮ้ยซ้ำเลย
เออ
ซ้ำมาเลยซ้ำมาเลย กูตายช่างแม่งแต่กูขอให้มึงได้ล้างแค้นให้กูหน่อย
อยู่ไหนวะกูมองไม่เห็นตัว
เก็บหมด
เรียบร้อยเลยเป็นขี้เรียบร้อยเลยเป็นขี้อีกหนึ่งไอ้เหี้ย
มองไม่เห็นตัวแม่งเลย
ตรงไหนตรงไหนตายช่างแม่ง
เออ
ตายตาย
ขุดกระดูก
เรียบร้อยพี่
เชี่ยโอ้
ซะหน่อย
ชาย
ยตาย
แต่กูคาใจอ่ะ
เว้ยเว้ยแต่กู
สกากู
เนี่ย
กูขอให้คนฆ่ากูกำติดจรวดเว้ย ถ้าเกิดกูพูดอย่างนั้นปุ๊บไอโอมตายไอโอมตายหรือเปล่าวะไอโอมตายยังตอนนี้กูก่อน
แต่ก็แต่กูก็
ตายแล้วถือว่าควาย
แม่งตายตั้งนานนะตายก่อนที่มึงจะพูดอีก
เออ
ตาย กรรมตามสนองไอ้เหี้ยเรียบร้อยกรรมตามสนอง
มันตายก่อนที่มึงจะพูดอีกไอ้อะ
ไอ้เหี้ย กูจะช่วยนะแต่ว่าไม่ทันไอ้เหี้ยมันซ้ำเร็วชิบหายเลย
จะตาย
มันน่าจะเป็นกรรมของเพื่อนเองแหละ
เออ จ้ะ
เป็นกรรมของไอโอม
ยังจะยังดีอยู่ ยังดีอยู่ไอ้เหี้ยที่กูยิงมันตายก่อนไอ้เหี้ยไม่งั้นกูตายอ่ะ
ไม่ในภายนอกดูสงสารแต่ภายในแบบสะใจชิบหายเลยแบบฮ่าฮ่าฮ่ามึงฆ่ากูใช่กรรมมึงแตกฮ่าฮ่าฮ่าไอ้ควาย
ก็อย่างนั้นนะกูก็ออกทางนี้ทางใกล้ๆได้ยังดีอยู่
อะไรประมาณเนี้ย มึงฆ่ากู
กระสุนทองโอเคเก็บไปขายครับ
มึงฆ่ากูกูมีอีโก้ย้อนกลับ
ไอโอมไอโอม
ไปมันนี่
ยังอยู่ใช่ไหม คือถ้าอยู่ก็คือมึงได้เสียงอะไรบางอย่างใช่ไหม มึงยังได้เสียงคนที่ชื่อว่า199อยู่ใช่ไหมหรือว่าไม่ได้ยินแล้ว
มันหายไปแล้วมันออกไปแล้ว
เอาง่ายกลัวออกมาไปแล้ว
มามันเตะมึงออกจากห้องไงเฮีย
โอ้ยยังไม่หายเจ็บอีก
วุ้นด้ามันไปละ
กูรู้
ไอ้
อ๋อโอเค
เฮียตั้งแต่กูเข้าเทคนิคนี่กูมีอาการปวดตูดปวดคอปวดหัวอีกไอ้เหี้ย
เหี้ยกูจัดเซตมาเพื่อตาย นี่แหละ นี่แหละ
เลเป็น
เกมแท้ของเกมนี้เลยความเป็นจริง
ปวดเหี้ยมันอะ
จัดเซตมาเพื่อตายแค่นี้แหละ
อ่ะกูเอา ว่ะ